เยอรมันก็ขับเรือเป็นครับทุกคนมิสเตอร์โอลาครับ อยากลองขับเรือซิ่งบ้านแพ้วครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับ เมื่อกี้ train แล้ว เดี๋ยวไปลองดูว่าเขาจะขับได้ไหม ไปแบบเรื่อยๆนะแบบเรื่อยๆเลยทุกคนไปชมกันครับ
อ่ะนะนี่ใส่เกียร์
Forward, yes.
อ่า
Okay.
เดี๋ยวผมดูแลให้ เดี๋ยวผมดูแลให้
Yes, okay.
เอาขับลอยๆน้ำพอ
ก็คือ การขับเรือต้องมีทักษะใช่ไหมครับเตี่ย
ใช่แต่มีทักษะ
อ่าเบื้องต้นนี่คือยังไงบ้างฮะ
อย่าให้รู้จักคันเร่งก่อน คันเบาคันเร่งก่อน
ใช่ครับ
Okay.
นะ
Do you steer only with this
อ่ะ
or
อันนี้โยกซ้าย
with this? With this?
โยกขวา
ซ้ายขวาครับคันคือคัน
เอ๊ะ นี่ นะ
Go left,
ซ้าย
left,
ซ้าย อ่ะนี่
this.
ขวา
ขวา
Okay.
โอเคครับ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวมิสเตอร์โอลาฟนะฮะเขาอยากทดลองขับนะก็คืออันนี้มือเรา
เบาๆนะ
safety ไปแล้วนะทุกคนแค่แบบแค่อยากอยากรู้อยากลองเฉยๆนะครับ แค่สั้นๆครับทุกคนแบบ
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up? Put your hand, put your hand, put your hands up. โตมากับที่นี่ที่เขาเรียกว่าบ้านแพ้วอาจไม่เหมือนไมอามี่แต่ก็รับประกันว่ามันค่อนข้างแจ๋วอยู่แล้วรู้สึกดี เพราะเป็นทีมเนิร์ดที่เกิดมาพร้อมสิ่งแวดล้อมทางสังคม ที่มีทุกอย่างอยากเห็นแค่เพียงเราเปิดตา ยกแขนและขยับขาปล่อยตัวเองให้ไปตามสบาย มีทำนองเพื่อเข้าจังหวะและทางที่มีสไตล์ เวลาบันเทิงหรือกำลังมันก็อยากให้นึกถึงอันตรายสนุกและมีสติไม่คำนึงผลเสียรับรองว่ามีกระจาย ไม่ว่าเด็กอะไรแต่เด็กบ้านแพ้วว่าหัวโจกเอามันจากเสียงดนตรีบวกกับแสงสีมันทำให้ยืนโยก เวลาเราชอบดื่มเหล้าเพื่อที่จะเมาให้ลืมโลกเอาแบบนี้ละกันถ้าหากว่าคุณไม่อยากเหงาเดี๋ยวเราพาไปดื่มโค้ก yeah ไม่เคยเลียนแบบไม่เป็นนักการลอกไม่อยู่ในกรุงแต่ไม่ได้บ้านนอกมาสร้างบ้านแถวใจมีทางออกไม่ตั้งคำถามกูมีคำตอบสนุกสนานกันอยู่ตลอดความมันเป็นแพ็คความฮาเป็นกระสอบ พูดว่าเด็กบ้านแพ้วติดแอคแบบจริงจะไกลบอกใจเลิกแล้วคงไม่ได้หรอก บ้านแพ้ว What's up? บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up? บ้านแพ้วบ้านแพ้ว
ก็ปกตินะครับ แขกมาเยือนนะครับ เราจะขับ ให้เขานั่งวันนี้เตี่ยให้เขานั่งขับให้
ให้เขาเข้าแล้วนะ
ให้เขาขับให้เรานั่งบ้างทุกคน เยอรมันนะฮะขับให้ไทยแลนด์นั่งทุกคน โอ้ Amazing จริงๆ โอ้ย ดู ไม่ธรรมดานะครับ ก็ต้องบอกว่ามิสเตอร์โอลาฟนะครับเขามีใบขับขี่เรือนะครับ จากต่างชาติด้วยนะครับ ของประเทศบ้านเขานะเขามีใบขับขี่เรือด้วยก็ ค่อนข้างที่จะมืออาชีพพอสมควรครับทุกคน สอนไม่นานนะครับ ขับได้เลย